รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่พักนะครับ ก็เป็นซีรีส์ต่อของเรานะครับ เรื่องการไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะครับสำหรับเรื่องที่พักนะครับ หลักๆเลยก็คนจะอยู่ในซิดนีย์หรือเมลเบิร์นนะครับ หรือบางทีเราก็ไปควีนสแลนด์กันบ้างนะครับ ไปอยู่โกลด์โคสต์บ้างเออหรือว่าไปอยู่ที่เพิร์ธบ้างนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งทัสอยู่ทัสมาเนียนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็อยู่ที่ซิดนีย์เมลเบิร์นครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีที่อยู่เยอะ มีงานทำนะครับ แล้วก็มีของกินอะไรหลากหลายนะครับ ส่วนที่ซิดนีย์เนี่ยอยู่ตรงไหนดีนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกอยู่ใกล้ๆกับที่เราเรียนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเรียนอยู่อยู่ที่ ยู ที เอส นะครับ หรือว่าอยู่ซิดนีย์อยู่ U New South Wales อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนจะเลือกพักอาศัยอยู่ที่ Surry Hills นะครับ Broadway Harris Street นะครับ หรือถ้าคุณแบบว่ามีข้อสงสัยว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงไหนดีวะ ลองเออที่จะใกล้มหาลัยหรือว่าราคามันโอเค คุณก็ลอง search ดูได้ครับ โดยที่นั่นเนี่ยจะมี real estate agent มากมายเลยนะครับ หลายยี่ห้อมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น Ray White จะเป็นอ่า Dean Property Management นะครับ แต่พูดตรงๆเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ real estate dot com dot au นะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวด้านอสังหาริมทรัพย์ ทั้งราคาพื้นที่อาศัยจำนวนประชากร โอ้โหทุกอย่างละเอียดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหาที่พักอาศัยนะครับ ในเขตซิดนีย์นะครับ ซึ่งก็ต้องพูดไว้เลยตรงนี้ว่า จะมีคนไทยหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่เขาทำบ้านเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเช่าเขาเช่าบ้าน เช่าห้องยูนิตนะครับ แล้วเขาก็มีการแชร์กัน ก็คือเรียกแชร์กันในหมู่คนไทยด้วยกันนะครับ อันนั้นก็จะถูกหน่อยนะครับ แม้แต่ในเมลเบิร์นก็เหมือนกันนะครับ ก็ก็เว็บไซต์เดียวกันนะครับ แล้วค่าที่พักประมาณเท่าไหร่ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย per week นะครับ สัปดาห์หนึ่งก็จะคุณก็ต้องจ่ายมา ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะครับ อันนี้คือเป็น base rate เลยนะครับ ถ้าถูกกว่านี้ก็คือผมว่าอาจจะเป็นห้องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือมันอาจจะคุณภาพต่ำคุณอาจจะต้องไปอยู่แบบว่าโอ้โหเบียดเสียดมากๆเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอผมว่า ร้อยห้าสิบ นี่คือราคาที่กำลังดีอยู่ได้ คือแค่เอาไว้นอนจริง ๆ ครับ แต่ว่าถ้าระดับแบบว่าสามสี่ร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยอันนี้อาจจะแบบเป็นระดับหรูระดับหนึ่งเลย เป็นเหมือนกับว่าเราอยู่คอนโดที่ไทยประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ ยังไงซีรีส์นี้คงจะจบอยู่แค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของที่พักอาศัยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ